สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้แอดวานมีเรื่องต้นน้ำแห่งรักค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ มาฝากทุกท่านที่รอฟังเรื่องนี้อยู่ เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวใสๆนะคะ กวนๆค่ะ พระเอกคือกวนมากๆเลยนะคะ ก็ลู่ซืออี้นั่นเองค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสาม ก็ลู่ซืออี้นะคะ ที่ช่วงนี้จิตใจเขาก็สับสน ก็ทำท่าเหมือนกับจะโกรธเฉินหลางนะคะ ก็จนหวงจิ่นก็อดสงสัยไม่ได้ เย็นวันหนึ่งขณะที่ลู่ซืออี้นอนอยู่ในห้องคนเดียว หวงจิ่นจึงเดินเข้ามาหาเขา แล้วถามว่านายกับเฉินหลางเป็นยังไงกันแน่ ลู่ซืออี้ก็ตอบว่าไม่มีอะไรนี่ แล้วก็ทำท่าจะลุกขึ้น หวงจิ่นเห็นดังนั้นค่ะ ก็จึงลากเก้าอี้มานะคะ แล้วก็นั่งลงตรงหน้าเขาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรได้ไงดูเหมือนนายอยากจะกินเขาซะด้วยซ้ำ นายสองคนสนิทกัน แต่ตอนเนี้ยนายหลีกเลี่ยงเขาตลอดเลย คงไม่มีอะไรมาจบมิตรภาพของพวกนายได้ดีกว่าผู้หญิงเป็นแน่ หรือว่านายชอบหลินโย ลู่ซืออี้ลังเลใจเล็กน้อย ก่อนจะตอบไปว่าเซียเสี่ยวจูชอบเฉินหลาง หวงจิ่นจึงถามกลับไปว่ามิน่าล่ะ ช่วงเนี้ยนายเลยตามเขาไปอย่างบ้าคลั่ง นี่นายเสียสติไปแล้วหรือ นายลองคิดดูสิ เฉินหลางไม่ชอบเสี่ยวจู แต่เขาชอบหลินโย เขาไม่ใช่คู่แข่งของนายเลย นอกจากนี้หลินโยก็เพิ่งเลิกกับแฟน นั่นหมายความว่าเฉินหลางน่ะมีโอกาสอีกครั้ง ก็คือครั้งที่สองที่เขาจะได้จีบหลินโย ในตอนนี้นายควรจะปลอบจิตใจที่แตกสลายของเสี่ยวจู ไม่ใช่ไปต่อต้านเฉินหลาง ลู่ซืออี้หันมามองหวงจินเหมือนจะคิดตามที่เขาบอกตอนนั้นเฉินหลางก็เปิดประตูเข้ามาพอดี หวงจินหันไปทักว่าเฉินหลาง นายมาแล้วหรือ แล้วกระซิบบอกลู่ซืออี้ว่า ฉันต้องออกไปโทรศัพท์ นายคุยกับเขาดีๆล่ะ แล้วก็ลุกเดินออกไปจากห้อง เฉินหลางเดินเข้ามานั่งแทนที่หวงจิน เขาหยิบเอาแอปเปิลส่งให้ลู่ซืออี้หนึ่งลูก ซืออี้ก็รับมาอย่างเสียไม่ได้ เฉินหลางถามเขาว่า พูดสิ นายน่ะมีปัญหาอะไรกับฉัน ลู่ซืออี้ก็ยังปากแข็งตอบไปว่า ฉันจะมีปัญหากับนายทำไม เฉินหลางไม่ยอมแพ้ก็ถามไปอีกว่า นายอารมณ์เสียเพราะการรักษาโรคกลัวเลือดของนายแย่ลงหรือเปล่า แต่ลู่ซืออี้ก็ทำหน้าเฉยชากับเขา ตอบแค่เพียงว่า ไม่ มันผ่านไปได้ด้วยดี เฉินหลางเริ่มจะหงุดหงิด ถามเขาด้วยน้ำเสียงที่ดุดันกว่าเดิมว่า ถ้างั้นน่ะ นายกับเสี่ยวจูเป็นยังไงในช่วงสองวันที่ผ่านมา โดยเฉพาะเสี่ยวจูอ่ะ เธอโกรธฉันมากในวันนั้น ฉันไม่คิดว่าแค่เรื่องไม่ไปดูหนังกับเธอ จะทำให้เธอโกรธขนาดนี้ ลู่ซืออี้ก็เลยตอบกลับไปว่าทำไมจะไม่เป็น เซียเสี่ยวจูต้องประหยัดเงิน ในที่สุดเธอก็ชวนนาย ชวนเราไปดูหนัง แต่นายอ่ะไม่ได้ไป และทำให้ตั๋วของเธอเสียเปล่า นายไม่รู้หรือว่าตั๋วราคาเท่าไหร่ เฉินหลางทำหน้าจ๋อยถามว่าสาเหตุแค่นี้นะหรือ ลู่ซืออี้ก็บอกว่าแน่นอน แค่นั้นแหละ นายลืมไปแล้วหรือเมื่อตอนม.ปลายเนี่ยเทอมสุดท้ายรองเท้าของเสี่ยวจูขาดวิ่น แต่เธอซื้อใหม่ไม่ได้ ตอนนี้นายทำตั๋วของเธอเสียแล้ว เธอจะไม่รู้สึกแย่กับเงินของเธอได้ยังไง แต่เฉินหลางก็พูดว่า ฉันคิดเสมอนะว่าต้องมีอย่างอื่นอีก เธอโกรธฉันมากเมื่อฉันพูดถึงหลินโย เพราะอะไรหรอ ซืออี้ก็ตอบว่ามันง่ายมากที่จะอธิบาย เสี่ยวจูรู้ว่าหลินโยชอบหยวนอันเฉิงนอกจากนี้เธอรู้ว่าพวกเขาคบกันมานานแล้ว แต่นายห่วงหลินโย นายน่ะเหมือนคนโง่เข้าทุกวันทุกวัน เสี่ยวจูก็กลัวว่านายจะเจ็บปวด เฉินหลางพูดเสียงอ่อยว่า ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร ฉันน่ะจะจัดการกับมันเอง ภาพตัดมาทางด้านเสี่ยวจูตอนนี้ก็ยังคงวิ่งอยู่รอบสนามของมหาวิทยาลัย ตอนนั้นเองหลินโหย่วก็เข้ามาขอวิ่งด้วย ทั้งสองจึงวิ่งไปด้วยกันจนเหนื่อยเมื่อหยุดพักหลินโหย่วบอกว่าในที่สุดฉันก็รู้แล้วว่าทำไมฉันถึงชอบวิ่ง เพราะมันทำให้จิตใจหลุดพ้นจากปัญหา เสี่ยวจูหันมาถามเธอว่าหลินโหย่วระหว่างเธอกับหยวนอันเฉิงเนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือไม่หลินโหย่วบอกว่าไม่มีไม่มี เขาโทรมาบอกฉันว่าเขาอ่ะไม่ชอบฉันแล้ว และเขาต้องการเลิกกับฉัน เสี่ยวจูหันมามองหลินโหย่วด้วยแววตาที่สงสารเธอจับใจแล้วโอบหลินโหย่วเพื่อปลอบใจ แล้วบอกว่าเขาตาบอด รู้ไหมเธอมีคนชอบ เข้าแถวรอตั้งแต่ห้องเต้นรำจนถึงประตูมหาวิทยาลัยเลยล่ะ หลินโหย่วยิ้มออกมาได้เล็กน้อย แล้วตอบว่าใช่แล้ว สาวสวยไม่เคยเหงา เขาไม่ชอบฉันเพราะเขาตาบอด เสี่ยวจูจึงบอกเธอว่าใช่แล้ว อย่าคิดมากอีกเลย มาฉันจะเช็ดน้ำตาให้เธอว่าแล้วเสี่ยวจูก็ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาของหลินโหย่วที่คลอเบ้าอยู่ หลินโหย่วบอกว่าเธอจะลงแข่งวิ่ง สี่ร้อย เมตรของมหาวิทยาลัย เธอมาวิ่งกับฉันด้วยไหม เราจะได้ฝึกไปด้วยกันทุกวัน เสี่ยวจูปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอต้องทบทวนหนังสือ ถ้าขืนเธอลงวิ่งแข่งกลัวว่าจะสอบตกได้ วันต่อมาเสี่ยวจูก็ไปส่งลู่ซืออี้หาจิตแพทย์เพื่อการรักษาโรคกลัวเลือดของเขา จิตแพทย์ให้ลู่ซืออี้ทำตัวผ่อนคลาย คิดถึงแต่เรื่องที่มีความสุข เขาหลับตาลงคิดแต่เรื่องของเสี่ยวจู มันทำให้เขายิ้มออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา จิตแพทย์ก็ถามเขาว่า ลู่ซืออี้ คุณมีอะไรในใจหรือเปล่า ลู่ซืออี้ตอบว่าไม่มี จิตแพทย์ก็บอกว่าไม่ต้องตอบฉัน แต่ฉันน่ะต้องเตือนคุณ การบำบัดของคุณดำเนินไปอย่างช้าๆ มันยากที่จะฟื้นตัวเต็มที่ ก่อนการเรียนกายวิภาคในภาคการศึกษาหน้า ฉันคิดว่าคุณจะสามารถคลายกังวลจากปัญหาในใจให้ได้ อย่าให้สิ่งอื่นมารบกวนการรักษา ลู่ซืออี้พยักหน้ารับ แล้วบอกว่าผมทราบแล้วครับหมอกู้ ขอบคุณมาก แล้วเขาก็เดินออกมาหาเสี่ยวจูที่นั่งรออยู่หน้าห้อง เสี่ยวจูถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาก็บอกว่าเหมือน เหมือนหมอจะถามแบบเดิมๆเลยนะ มันก็เลยเหมือนเดิมไง แต่เสี่ยวจูไม่เชื่อ ทำท่าจะเข้าไปถามหมอเอง ลู่ซืออี้เลยบอกว่าเขาบอกว่าฉันเครียดเกินไป ควรปล่อยให้ผ่อนคลายบ้าง เสี่ยวจูก็ถามว่าผ่อนคลายอย่างไร ซืออี้จึงตอบไปว่าเช่นฟังเพลงหรืออะไรแบบเนี้ย เสี่ยวจูจึงพูดขึ้นว่างั้นก็ยิ่งง่ายเลย หวงจิ่นช่วยนายได้อยู่แล้วที่หอพัก ลู่ซืออี้กลับพูดว่าลืมมันไปเถอะ ฉันจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำถ้าเขาไม่ส่งเสียงดัง ฉันหิวแล้วไปกินข้าวกันเถอะ ว่าแล้วก็รีบถือกระเป๋าให้เสี่ยวจูแล้วบอกว่าฉันน่ะจะเลี้ยงเธอเอง เป็นการขอบคุณ เสี่ยวจูแสดงสีหน้ายินดีออกมา พร้อมกับบอกว่าเธอขอไก่ทอดสามชิ้นที่โรงอาหารก็แล้วกัน ทั้งสองจึงเดินมาซื้อข้าวที่โรงอาหาร เสี่ยวจูได้ข้าวก่อน ลู่ซืออี้จึงบอกให้เธอไปหาโต๊ะนั่งกินก่อนเลย ส่วนเขาต้องรอข้าวก่อน เมื่อเสี่ยวจูหาโต๊ะนั่งได้แล้ว เธอก็ลงมือทานข้าวทันที ตอนนั้นเฉินหลางถือจานข้าวเดินมาใกล้ๆ แล้วก็นั่งลงข้างๆเธอเสี่ยวจูที่นึกว่าเป็นลู่ซืออี้ พอหันไปเห็นเป็นเฉินหลาง ก็ทำท่าหยุดชะงัก เฉินหลางถามว่านี่ยังโกรธเขาอยู่ไหม เสี่ยวจูก็บอกว่าฉันไม่โกรธเลย แล้วก็ถามว่าแขนนายน่ะเป็นยังไงบ้าง เฉินหลางก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้ว และพูดต่อว่าในวันนั้นน่ะหลินโหย่วข้อเท้าแพง และอารมณ์ไม่ดี ฉันกลัวว่าเธอจะทำร้ายตัวเอง ก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนจึงไม่ได้ไปดูหนังด้วย ฉันขอโทษด้วยนะ เสี่ยวจูบอกว่าฉันรู้ นายไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอก เฉินหลางก็บอกเธออีกว่าฉันต้องการให้เธอช่วยหน่อยนะ อยากจะให้เธอใช้เวลากับหลินโหย่วให้มากขึ้นถ้ามีเวลา เพราะแม้ข้างนอกหลินโหย่วจะดูไม่เป็นอะไร แต่จิตใจของเธอน่ะเจ็บปวด เธอเข้าร่วมแข่งขันกีฬา ข้อเท้าเธอก็ยังไม่หายดี ฉันก็เลยเป็นห่วง เสี่ยวจูเอ่ยขึ้นมาบ้างว่าฉันน่ะจะอยู่กับเธอเอง นอกจากนี้เธอยังเลิกกับแฟนอีกด้วย นายก็ควรจะอยู่กับเธอด้วยเฉินหลางพยักหน้ารับบอกว่าฉันจะทำแน่นอน ตอนนั้นเองลู่ซืออี้ก็ถือถาดข้าวเดินเข้ามาพอดี เขาถามเฉินหลางว่าทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะ เฉินหลางที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอบไปว่าฉันมาทานข้าวไง ทำไมหรือหรือว่ามาไม่ได้ ลู่ซืออี้มองหน้าเสี่ยวจูแล้วสั่งให้เธอน่ะย้ายไปนั่งฝั่งตรงข้าม เขาจะนั่งใกล้เฉินหลางเอง บอกว่าฉันจะคุยกับเฉินหลาง แต่เฉินหลางก็บอกว่านายก็นั่งตรงนั้นแหละก็คุยได้ ฉันน่ะทำไมต้องให้เสี่ยวจูย้ายไปด้วยล่ะ ลู่ซืออี้ดึงคอเสื้อเสี่ยวจูเบาๆ หิ้วเธอนะคะ ให้ลุกขึ้นมาจากย้ายที่นั่ง เมื่อเขาก็เข้าไปนั่งแทนที่ค่ะ แล้วเสี่ยวจูจึงยกแขนของเฉินหลางขึ้นมาดู เขาพูดว่าฉันอยากตรวจดูแขนนาย ถ้าฉันนั่งตรงข้าม นายเนี่ยฉันก็ทำอะไรไม่ได้สิ ลู่ซืออี้ทำทีพลิกแขนเขาดูไปว่า บอกว่ามันฟื้นตัวได้เร็วคงจะหายแล้วล่ะ เฉินหลางบอกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วทั้งสามคนก็ลงมือทานข้าวต่อ ลู่ซืออี้คีบไก่ทอดของเขาให้เสี่ยวจู แล้วบอกให้เธอทานเยอะๆ จากนั้นเมื่อทานข้าวเสร็จแล้วทั้งสามก็เดินกลับพร้อมกัน เสี่ยวจูขอตัวแยกกลับไปที่หอพักของเธอคนเดียว เฉินหลางอาสาจะเดินไปส่งเธอแต่เธอก็ไม่ยอม เมื่อเธอไปแล้วเฉินหลางก็บ่นขึ้นว่าทำไมเสี่ยวจูช่วงนี้ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย ลู่ซืออี้จึงตอบว่าผู้หญิงอ่ะก็อย่างนี้แหละ ไปเถอะ เราไปเล่นบาสกัน เฉินหลางบอกว่าวันนี้คงไม่ได้ ฉันชวนหลินโยทำการบ้านด้วยกันเมื่อคืน ลู่ซืออี้จึงถามว่าระหว่างนายกับหลินโยเป็นยังไงบ้าง เฉินหลางบอกว่าก็ไม่เลว ไม่ห่างเหินเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ไม่ใกล้ ลู่ซืออี้ถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่าทำไมนายเนี่ยมันเคลื่อนไหวช้าจัง แต่เฉินหลางกลับบอกว่าฉันไม่คิดว่ามันช้า แล้วถามว่าช้าไปไม่ดีหรือ ลู่ซืออี้จึงพูดให้เขาฟังว่าแผนกคอมน่ะมีผู้ชายมากกว่าผู้หญิง นายไม่รู้หรอกว่าใครบ้างที่หมายปองหลินโย นายต้องพยายามอย่างหนัก เฉินหลางกลับบอกว่านายไม่ต้องกังวลหรอก หลินโยไม่ใช่คนง่ายๆ ลู่ซืออี้เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะคืนนี้นายมาที่ห้องฉัน ฉันจะให้หวงจิ่นแนะนำนาย หมอเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับวิธีการจีบหญิงเยอะแยะ เฉินหลางก็ถามว่านี่ลู่ซืออี้ ทำไมช่วงนี้นายดูแปลกๆ ทำไมนายถึงสนใจฉันแล้วก็หลินโหย่วแบบนี้ ลู่ซืออี้ก็แกล้งพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่าก็ไม่เห็นจะแปลก ฉันไม่อยากเห็นนายเมาแล้วไปนอนห้องฉันอีก เฉินหลางก็จึงทำเสียงเข้มแล้วบอกว่านายอะลืมเรื่องนั้นไปเลยนะ <laughs> พระเอกนะคะ ลู่ซืออี้คือเขาก็พยายามผลักดันค่ะให้เฉินหลางเนี่ยได้สมหวังกับหลินโหย่วนะคะ เพราะฉะนั้นเสี่ยวจูก็จะได้เป็นของเขานะคะ แผนการร้ายกาจจริงๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะทางด้านหวงจินนะคะ เมื่อซูเหมิงลู่มา ซูเหมิงลู่ก็คือเพื่อนที่อยู่ในชมรมร้องเพลงด้วยกัน ซูเหมิงลู่มาบอกว่าแจ็คกี้เฉิงจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่เจียงโจว เขาก็แสดงอาการดีใจเป็นอย่างมาก เขาบอกว่านักร้องคนนี้เป็นไอดอลของเขาเลยนะ ขณะนั้นเองเถาเถาก็เดินเข้ามาพอดี พอซูเหมิงลู่เห็นเถาเถานะคะ เข้ามานางก็จึงขอตัวออกไปก่อน แล้วบอกหวงจินว่าอย่าลืมไปที่จุดขายตั๋ววันมะรืนล่ะ หวงจินหันมาบอกเถาเถาเรื่องที่แจ็คกี้เฉิงจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่เจียงโจว แล้วก็ชวนเธอไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน เถาเถาบอกว่าเอาไว้คุยทีหลังดีกว่า ฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอก่อน เถาเถาหยิบตั๋วหนังสองใบยื่นให้เขาดู บอกว่าเนี่ยเธอเจอมันในกระเป๋าของเขา แล้วถามว่าเธอไปดูหนังกับใครมาเหรอ หวงจินพยายามทำสีหน้าให้เป็นปกติ แล้วบอกว่าฉันไปกับซูเหมิงลู่มา เถาเถาถามกลับด้วยเสียงสูงอย่างไม่พอใจทันทีว่าใครนะ หวงจิงจึงบอกว่าใจเย็นๆก่อน ฉันอธิบายได้ เนี่ยก็คือเธอขอเราไปดูหนัง ฉันคิดว่าพวกเราทั้งวงจะไปกัน แต่เมื่อฉันไปถึงพบว่ามีแค่ฉันกับซูเหมิงลู่สองคนเท่านั้น แน่นอนว่าฉันไม่ได้ดูหนังสองคนกับเธอ ฉันบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย แล้วฉันก็จากไปเถาเถาถามว่าถ้าเช่นนั้นทำไมถึงเก็บตั๋วหนังนี้ไว้อยู่ แล้วต้นขั้วก็ถูกฉีกออกแล้วด้วยหวงจินจึงคิดข้อแก้ตัวอีกว่า ก็คืออย่างนี้นะ ฉันเห็นเธอมาถึงแล้ว และเธอก็มอบตั๋วให้พนักงานตรวจตั๋ว จากนั้นเธอรู้ว่าฉันกำลังจะจากไป เธอก็เลยเดินตามฉัน แล้วก็ยัดตั๋วใส่มือของฉัน บอกว่าเสียไปเปล่าๆ แต่ฉันก็ยังปฏิเสธ แล้วก็ฉันก็จากไปจริงๆ เถาเถาหันมามองเขาแล้วถามว่าจริงหรือหวงจินตอบว่าจริงสิ ถ้าฉันไปดูหนังกับคนอื่น ฉันน่ะไม่โง่เก็บตั๋วไว้ให้เธอจับได้หรอก หวงจินที่เห็นว่าเถาเถายังไม่หายงอน จึงกระเถิบเข้ามาโอบไหล่เธอไว้แล้วบอกว่า วันนี้ฉันไม่มีซ้อม และชวนเถาเถาไปดูหนังกัน เถาเถายิ้มออกมาได้แล้วตอบตกลง และบอกว่าไปดูเรื่องจดหมายรักกันเถอะ หวงจินบอกว่าไม่มีปัญหา แล้วทั้งสองจึงออกไปดูหนังด้วยกันเอาละค่ะ หวงจินโกหกนะคะ การโกหกน่ะไม่ดี เพราะว่าโลกนี้มันไม่มีความลับค่ะ ภาพตัดมาที่เสี่ยวจูนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่งพักในหอสมุด ระหว่างที่กำลังเคลิ้มๆนั้นรูมเมทของเธอก็มาเจอเข้า เธอก็บอกเสี่ยวจูว่านี่ฉันมีบางอย่างนะอยากให้ช่วย พร้อมทั้งนำไอ้ฟอร์มการลงทะเบียนแข่งขันกีฬามาให้เธอ เธอก็บอกว่าเสี่ยวจูวิ่งเร็วอยากขอให้ร่วมลงแข่งสักหน่อย เสี่ยวจูปฏิเสธเพราะกลัวว่าจะกระทบการเรียน แต่รูมเมทของเธอก็ยังตื้อบอกว่าเนี่ยยังไม่ต้องกรอกตอนนี้ก็ได้กลับไปที่ห้องนะไปค่อยเขียนใบสมัครส่งฉันก็ได้ เดี๋ยวเสี่ยวจูกลับมาที่ห้องก็พบว่าเถาเถากำลังจะออกไปข้างนอก เธอบอกว่าหวงจินต้องไปต่อแถวซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแต่เช้า เธอกำลังจะเอาขนมปังและน้ำไปให้เขา เสี่ยวจูถามเถาเถาว่า เธอถามเรื่องตั๋วหนังแล้วหรือยัง เถาเถาบอกว่าถามแล้ว ฉันเข้าใจเขาผิด แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ฉันไปก่อนนะ เมื่อเถาเถาตามไปถึงจุดซื้อตั๋วก็พบว่าหวงจินเนี่ยยังเข้าแถวรอซื้อตั๋วอยู่ เธอก็ถามเขาว่าเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ได้ซื้ออีกเหรอ หวงจินบอกว่ามีคนที่มาก่อนเขาอีก บางคนมารอตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็รีบกินขนมปังกับน้ำที่เถาเถาเอามาให้ สักพักเสียงเอะอะโวยวายบอกว่าตั๋วหมดแล้วทุกคนในแถวก็กรูเข้าไปที่จุดขายตั๋ว ได้รับการยืนยันว่าตั๋วหมด จึงทำให้เขาหงุดหงิดโมโหมาก เมื่อกลับมาที่ห้องซ้อม เขาก็ยังหงุดหงิดไม่หาย แม้เถาเถาพยายามปลอบใจเขา เขาก็ไม่สนใจ ตอนนั้นเอง ซูเหมิงลู่เดินเข้ามาทำทีคุยโทรศัพท์ กับคนที่รู้จักบอกจะขายตั๋วให้เขาหากเขาให้ราคาที่ดีเมื่อหวงจินได้ยินดังนั้น จึงรีบเข้าไปหยิบมือถือของเธอออกมา แล้วกดวางทันที เขาถามว่าเธอจะขายตั๋วใบนั้นให้เขาได้ไหม ซูเหมิงลู่ทำเป็นมองแล้วพูดว่า เพื่อเห็นแก่มิตรภาพเธอจะคิดเงินเขาได้อย่างไรเล่า หวงจินดีใจมากชมเธอว่าเธอเป็นผู้นำโชคของเขาจริงๆ เธอเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมมาก ทำให้เถาเถาที่ยืนฟังอยู่ แสดงสีหน้าไม่พอใจ รีบคว้ากระเป๋าออกไปทันที หวงจินเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตามออกไปด้วย เขารีบดึงแขนเธอไว้ถามว่าเป็นอะไรไป ทำไมเธอถึงโกรธอีกแล้ว แล้วบอกว่าเธอทำให้ฉันดูแย่ต่อหน้าเพื่อนๆ เถาเถาตอบกลับอย่างเรียบเฉยว่า ใช่ไหม ฉันทำให้นายดูแย่ต่อหน้าเทพธิดาของนาย หวงจินก็ตอบไปว่า ก็ฉันดีใจอยู่จึงพูดไปแบบนั้น ซูเหมิงลู่ไม่ใช่เทพธิดาจริงๆของฉันหรอก เทพธิดาของฉันน่ะมีแค่เธอคนเดียว เถาเถาถามกลับไปว่าหวงจินนายอยากไปคอนเสิร์ตกับซูเหมิงลู่ แม้ฉันจะไม่สบายใจกับเรื่องนั้นอย่างนั้นหรือ เพื่อที่นายไม่ต้องเสียใจฉันจะทนกับมัน แต่นายตอบตกลงโดยไม่ถามฉัน นายไม่ได้คิดถึงฉัน หวงจินบอกว่าเธอเข้าใจเขาผิด ฉันก็แค่มีความสุขมากเลยตอบตกลงโดยไม่คิดอะไร ฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรมากกว่านี้เลย เถาเถาถามเขาว่าอะไรทำให้นายคิดว่าฉันจะยอมให้นายไป เขาทำเสียงอ้อนบอกว่าก็เถาเถาของฉันเป็นคนมีเหตุผล เธอต้องการให้ฉันอยู่กับความเสียใจไม่รู้จบหรือยังไง แต่ถ้าเธอโกรธมากฉันจะไม่ไปดูคอนเสิร์ตก็ได้ ฉันจะไปคืนตั๋วให้เธอ เถาเถาจึงรีบดึงมือเขาไว้บอกว่าก็ได้ นายอุตส่าห์พูดซักขนาดนี้ ถ้าฉันไม่เห็นด้วยก็คงจะดูว่าใจร้าย หวงจินจึงถามว่าถ้างั้นแสดงว่าเธอตกลงแล้วใช่ไหม เถาเถาจึงตอบสั้นๆว่า อืม หวงจินดีใจมากเข้ามาจูบขอบคุณ เถาเถาหนึ่งที ภาพตัดไปที่ทางด้านเฉินหลาง ตอนนี้เขากำลังเขียนโปรแกรมเพื่อออกแบบเกมส์ เมื่อเขาทำสำเร็จ เพื่อนในชั้นทุกคนปรบมือยินดีเป็นอย่างมาก ต่างชมเขาว่าไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำได้ บางคนถึงกับล้อว่า ตอนแรกเนี่ยคิดว่านายมาเรียนเพื่อเอาใจผู้หญิง ไม่คิดว่านายเนี่ยจะตั้งใจเรียนจริงจัง และสามารถทำได้ขนาดนี้ ตอนนั้นครูก็เข้ามาพอดี ทุกคนจึงแยกย้ายไปนั่งประจำที่หลังจากเลิกชั้นเรียน หลินโยเอาแต่นั่งจ้องหน้าเขาบอกว่าเขาคงจะมีสมองที่ฉลาดมากกว่าคนอื่นเป็นแน่ จึงสามารถทำโปรแกรมต่างๆเหล่านี้ได้ ทั้งคู่คุยกันอย่างสนิทสนมมากขึ้น หลินโยบอกเรื่องที่เธอลงแข่งวิ่ง เฉินหลางสนับสนุนเธอให้ทำ เพราะอาจทำให้เธอคลายเครียดลงได้บ้างหลินโยยอมรับว่าการวิ่งช่วยเธอได้มากเลย เพราะการวิ่งนี่แหละทำให้เธอได้รู้จักพวกเขา ได้มีเพื่อนดีๆอย่างพวกเขา เฉินหลางจึงชวนเธอไปซ้อมที่สนามของมหาวิทยาลัย ทางด้านลู่ซืออี้ หลังจากเลิกเรียนอาจารย์ก็เรียกให้เขาอยู่ต่อ เพื่อสอบถามเรื่องอาการกลัวเลือดของเขา อาจารย์แนะนำว่าเทอมหน้าก็จะต้องเรียนเรื่องกายวิภาคแล้วแต่ถ้ายังไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้ เขาอยากจะให้ลองคิดเรื่องการเปลี่ยนแผนการเรียนดู แม้อาจารย์จะเสียดายความรู้ของเธอ แต่การเปลี่ยนแผนการเรียนอาจจะเป็นผลดีต่อเธอเองมากกว่า หลังจากคุยกับอาจารย์เสร็จแล้ว ลู่ซืออี้ก็เดินกลับมานะคะ กลับมาอย่างออกมาอย่างใจลอยทบทวนสิ่งที่อาจารย์พูดตอนนั้นเองเสี่ยวจูก็วิ่งมากระโดดคว้าคอเขาไว้ ถามเขาว่ากำลังคิดอะไรอยู่ นายดูเงียบขรึมเชียว แต่ลู่ซืออี้ก็บอกว่าไม่มีอะไร เสี่ยวจูถามเขาว่าจริงสิ นายชอบฟังเพลงแนวไหน ซืออี้สงสัยว่าจะอยากรู้ไปทำไม เธอจึงบอกว่าเอาน่ะ นายแค่ตอบ อย่าถามว่าทำไมเลย เขาเลยบอกว่าก็คงเป็นแนวคลาสสิกมั้งเสี่ยวจูหัวเราะ ไม่คิดว่าเขาจะชอบแนวนี้ เขาก็บอกว่าหวงจินร้องเพลงหนวกหูทุกวัน ฉันต้องฟังสิ่งที่นุ่มนวลเพื่อให้หูของฉันน่ะดีขึ้นน่ะสิ ตอนนั้นเองทั้งสองก็เดินผ่านสนามของมหาวิทยาลัย เสี่ยวจูหันไปเห็นเฉินหลางกำลังซ้อมวิ่งอยู่กับลินโย ทำให้เธอรู้สึกเศร้าสร้อยขึ้นมาทันที ลู่ซืออี้เห็นดังนั้นจึงหันกลับมาชวนเธอว่าไปกันเถอะเมื่อเห็นเสี่ยวจูจ้องมองไม่ยอมเดิน เขาจึงบอกว่าถ้าเธอไม่ไปฉันไปแล้วนะ แล้วก็ทิ้งเสี่ยวจูไว้ตรงนั้น จากนั้นเมื่อเสี่ยวจูค่ะกลับมาถึงหอแล้วเธอก็คิดถึงเรื่องที่หลินโยฝึกซ้อมนะคะวิ่งอยู่กับเฉินหลาง จึงตัดสินใจสมัครลงแข่งวิ่ง สี่ร้อย เมตรด้วย รูมเมทของเธอดีใจเป็นอย่างมากที่เธอยอมแข่งขัน คืนนั้นเธอกับเถาเถาขึ้นไปปรับทุกข์กันบนดาดฟ้าของหอพัก เรื่องที่เถาเถายอมให้หวงจินไปดูคอนเสิร์ตทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้เต็มใจนักเสี่ยวจูบอกเพื่อนรักของเธอว่าไม่ต้องห่วงหรอก หากหวงจินน่ะเป็นผู้ชายเจ้าชู้ และเจ้าชู้กับซูเหมิงลู่ ฉันจะฆ่าหวงจินให้เธอเอง ทำให้เถาเถายิ้มออกมาได้ ส่วนเสี่ยวจูเธอก็บอกว่าเธอตัดสินใจลงแข่งวิ่ง สี่ร้อย เมตร เพราะหลินโหย่วลงแข่งด้วย เธออาจจะหาว่าฉันโง่ที่คิดอยากจะแข่งกับหลินโหย่ว แต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าฉันแข่งกับเธอแล้วจะเป็นอย่างไร เถาเถาตอบว่าการที่เธอตัดสินใจลงแข่ง เพราะอยากเอาชนะหลินโหย่วมันไม่ใช่ความคิดที่โง่เลย ฉันสนับสนุนเธอเต็มที่ เธอต้องเอาชนะให้ได้นะ และแล้ววันแข่งขันก็มาถึง หลินโหย่วทำท่าดีใจมากที่รู้ว่าเสี่ยวจูจะร่วมแข่งขันในการวิ่งนี้ด้วย เธอบอกว่าดีใจที่มีเสี่ยวจูวิ่งอยู่ข้างๆ มันทำให้เธอมั่นใจว่าจะคว้าชัยชนะได้แน่นอนฝ่ายลู่ซืออี้เมื่อกลับมาที่หอ หวงจินชวนเขาไปดูการวิ่งแข่ง บอกว่าเสี่ยวจูก็ลงวิ่งด้วยนะ ลู่ซืออี้ทำเป็นไม่อยากไปขออยู่ที่ห้อง หวงจินจึงขอตัวไปรับเถาเถาก่อนแล้วบอกว่าเสี่ยวจูเอาเทปคลาสสิกมาฝากให้เขาวางอยู่บนโต๊ะนะ เมื่อเขาเปิดฟังก็รู้ว่าเป็นเทปที่เสี่ยวจูอัดเสียงของเธอมาให้เขา เพื่อให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคกลัวเลือดของเขาอยู่และอัดเสียงเพลงคลาสสิกมาให้เขาฟัง เพื่อให้เขาคลายเครียดด้วย เขายิ้มออกมาอย่างดีใจและตัดสินใจไปเชียร์เสี่ยวจูในการแข่งวิ่ง ก่อนแข่งเขาก็ดึงผมเสี่ยวจู ลากเธอออกมาแล้วบอกว่า ถ้าแพ้ก็อย่าร้องไห้นะ <laughs> เสี่ยวจูเธอค่อนขอดเขาว่านายพูดอะไรดีๆไม่ได้หรือ ลู่ซืออี้เอามือมาจับหัวของเสี่ยวจูแล้วก็ขยี้ขยี้นะคะขยี้หัวของนางเอกค่ะอย่างที่เคยทำแล้วก็บอกว่าฉันก็กำลังพูดเรื่องดีๆเป็นกำลังใจให้เธออยู่นี่ไงเสี่ยวจูก็บอกว่าฉันเข้าใจแล้วก็ค่อยๆปัดมือเขาออกจากหัวส่วนเฉินหลางก็ให้กำลังใจหลินโยโดยการบอกให้เธออย่าลืมวอร์มร่างกายก่อนการแข่งขันเมื่อถึงเวลาแข่งลู่ซืออี้และเฉินหลางมายืนรอให้กำลังใจทั้งสองอยู่ที่ข้างสนามหลินโยก็หันมายิ้มให้เสี่ยวจูเหมือนจะขอกำลังใจจากเธอเสี่ยวจูก็ยกมือขึ้นทำท่าให้เธอสู้ๆจากนั้นเสียงปืนปล่อยตัวก็ดังขึ้น จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ก็สนุกใสๆแล้วก็มีกิมมิคให้พวกเราได้ยิ้มแล้วก็หัวเราะกันนะคะ ทุกตอนเลยสำหรับต้นน้ำแห่งรักค่ะแอดวานขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขกันทุกวันเลยค่ะ มองสิ่งรอบๆตัวนะคะ ให้เป็นให้เป็นสีชมพูดีไหมคะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ